ฝากถึงไอ้โน้ตหน่อย นะ โน้ต พี่บอกมึงเลยนะว่าที่มึงพูดอะ กูไม่ได้หิวแสงติดตามมึงนะแต่กูขี่รถอยู่ที่จอร์เจียกูฟังแล้วกูแม่งมึงพาดพิงถึงศิลปินแห่งชาตินะพี่หวัน กูก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะกูฝากมึงนิดนึงว่า มึงจะพูดที่อะไรก็ได้แต่มึงอย่ามาเอ่ยอ้างถึงพวกกู มึงเข้าใจไหมมึงอย่าบอกว่าเด็กแม่งเก่งกว่ากูกูยอมรับว่าเด็กมันเก่งกว่ากูมันหาเงิน100 ล้านได้ภายในวันสองวันมันก็เก่งอ่ะ มันก็ดีแล้วไง เหมือนกูอ่ะมึงรู้ไหมสมัยที่กูเป็นเด็ก กูแม่งหาเงินง่ายกว่าทุกคนกูดังชิบหายกูก็โอ้โหไอ้ห่าพี่หวันก็เหมือนกัน มึงเข้าใจไหมทางเดินทุกวันนี้ที่กูได้ดิบได้ดีมาก็เพราะพี่หวันเพราะรุ่นเก่ารุ่นแก่ครูบาอาจารย์กูพี่รุ่นพี่กูทุกคนในวงการศิลปะที่เขาถากถางหญ้ามาให้กูไอ้สัตว์ กูถึงแม่ง มีทุกวันนี้ มึงเข้าใจไหมเด็กเดี๋ยวนี้ที่มันเติบโตมามึงไปถามเขาดูดีๆดิ ว่าถ้าไม่มีพวกกูถากถางเหรอมันจะได้2 วัน100 ล้านเหรอ ฮะไอสัตว์ มึงต้องคิดกูยกย่องเด็กเสมอกูไม่เคยรังเกียจเด็กเลยกูคิดว่าเด็กเนี่ยคือความเจริญของชาติมึงเข้าใจไหมเด็กเก่งๆนะดังนั้นเด็กเก่ง มีมากเท่าไหร่ บ้านเมืองเราก็เจริญเท่านั้น เข้าใจไหมไอ้ห่ามึงอย่ามาบูลลี่คนแก่ ที่เป็นศิลปินแห่งชาติ มึงพูดที่อะไรก็ได้แต่อย่าพูดถึงคำว่าศิลปินแห่งชาติ มึงดูถูกพวกกูไอ้ห่า กูถากถางหญ้าให้มึงกูไม่เคยดูถูกรุ่นพี่กูทั้งหมดครูบาอาจารย์กูรุ่นเก่ากูเคารพเขาทั้งหมดเพราะว่าเขาถากถางมาให้กู มึงเข้าใจไหม กูเดินตามเขาพูดไอ้เหี้ยปากหมาเรื่อยมึงเนี่ย สัตว์ไอ้น้อง ส้นตีน